นะครับ มาดูบรรยากาศยามเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะครับ ฝนตกแรงนะครับเมื่อคืนนะครับ อันนี้ก็เราดูบรรยากาศก่อนนะครับ หน้าบ้านของลุงหว่างนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ ยามเช้าแล้วใกล้หนาวแล้วล่ะนะครับ ก็เริ่มหนาวๆ กันแล้วนะครับ เมื่อเวลากลางคืนมาก็หนาวๆ นะครับ ก่อนที่เราจะให้น้องตองไปโรงเรียน เอาข้าวเอาอะไรให้น้องตองกินก่อนนะครับ แล้วก็ก่อนที่ลุงหว่างจะออกไปทำงานนะครับ ก็ชมบรรยากาศแป๊บๆ ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้น้องตองไปโรงเรียน
ขอบคุณค่ะ
ไป ตั้งใจเรียนเด้อ ไปเร็วๆ ออกไป นะครับ วิ่งแล้วนะครับ กลัวไม่ทันรถครูนะครับ วิ่งแล้ว เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักนะครับ เดี๋ยวเราก็จะออกไปนาไปถอนหญ้าเหมือนเดิม เอาก่อน กินเร็วเนี่ยได้ตัวนี้ อ้าว ห้ามครบเดี๋ยว ครับ เอาข้าวให้น้องหมาก่อนนะครับ นู่น ไปกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เราก็จะไปทำงานกันนะครับ ครับ ดูไก่ก็มาหากินตามสวนนะครับ เพราะว่าแมลงต่างๆ มันก็เยอะอยู่นะครับ นี่ก็หน้าฝนอยู่นะครับ เมื่อคืนฝนตกแรงแรงนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะ ไปดูคันนาก่อน นะครับ ว่ามันทะลุหรือยัง โอ้โห ฝนตกเมื่อคืนนี้นะครับ น้ำเกือบท่วม ข้าวเลยนะครับ น้ำเยอะเลยนะครับ เกือบล้นคันนานะครับ ตอนนี้ก็ล้นคันนาอยู่นะครับ ล้นตรงที่ลุงหว่างกั้นไว้นะครับ ตัวนี้มันก็จะทะลุอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็ จะหากระสอบหรือหาอะไรมาใส่นะครับ นู่นนะครับปลาก็ขึ้นอยู่นะครับ นู่นนู่นนู่นปลา โอ้โหปลาเยอะอยู่นะ ปลามันเยอะอยู่ นะครับ เดี๋ยวถ้าลุงหว่างทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะเดี๋ยว อีกวันสองวันจะมาใส่เบ็ดไว้ นะครับ ดูเลยนะครับ FC เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ รอดูอีกรอบหนึ่งก่อน นะครับวันนี้ก็ฟ้าก็มืดครึ้มอยู่นะครับ ดูข้าวก่อนนะครับ ข้าวก็กอใหญ่ๆมันตั้งท้องแล้วนะ FC จะออกแล้ว ตั้งท้องหมดแล้ว ดูลำต้นมัน ลำอวบอวบอ้วนๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อนนะครับ เนี่ย ดูเลยนะครับอวบๆอ้วนๆแบบนี้นะ มันจะตั้งท้องแล้วนะ ตั้งท้องนะครับแบบนี้ นะครับดูน้ำก่อน โอ้โหล้นคันนาเลยครับน้ำตรงนี้ นะครับ เพราะว่าฝนตกแรงนะครับเมื่อคืนนะครับ ก็ประมาณ 4-5 ทุ่มนี่แหละ นะครับ ดูครับดู น้ำล้นเลย ปลาก็เยอะนะครับขึ้นแล้วเห็นแต่ปลาหนวด ปลาหนวดปลาน้อย เดี๋ยวเรามองดูก่อนนะครับ น้ำเยอะเลยนะครับลุงหว่างก็จะลุยน้ำ แบบนี้ ลุงหว่างลุยน้ำ เปียกหมดแล้วแบบนี้นะครับ ข้าวของลุงหว่างหนาทึบเลย น้ำมันก็ ถ้าไม่มีไม้กั้นไว้แบบนี้ทะลุไปหมดอีกเลยนะครับ นี่ก็ลุงหว่างก็มีไม้มากั้นไว้แบบนี้ นะครับ นะครับแล้วก็หุ่นไล่นกไล่กานะครับ ของลุงหว่าง ทำไว้นะครับ มันก็ยังไล่ ทั้งกลางวันกลางคืนเลยแหละครับ นะครับเดี๋ยวลุงหว่างก็จะใส่เบ็ดก่อนนะครับ ใส่เบ็ดก่อนแป๊บนึง เบ็ดสองหลางสาม หลางนะครับ เดี๋ยวเสียบ ลุงหว่างเอาหอยใส่นะครับ นี่ลุงหว่างก็เตรียมหอยไว้นะ ลุงหว่างก็จะใส่เบ็ด ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับมันต้องมีปลานะครับ ในนาเนี่ยมันต้องมีปลา เดี๋ยวลุงหว่างก็ใส่ไว้ก่อนเลย ครับ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะครับ แต่ก่อนลุงหว่างใส่ก็ถูกเอาถูกเอานะ นี่มันจะไปใส่ มันต้องมีปลาล่ะ ต้องเสียบพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวปูมันมากิน ถ้าเราเสียบต่ำเกินไปมันปูก็จะมากิน เดี๋ยวเราก็รอดูนะครับ นี้เดี๋ยวลุงหว่างเอาหอยใส่ น้ำมีปลาในน้ำมีข้าว เดี๋ยวลุงหว่างก็ใส่รอไว้นะครับอ้าวไหนล่ะ หายไปไหนเลยอันหนึ่ง เนี่ยคันมันหักนะครับนี้ ลุงหว่างก็จะมัดใส่นี้ เดี๋ยวลุงหว่างก็เอาไม้เนี่ยทำ ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้น้ำเยอะครับ คะนาก็ ทะลุไปอีกแล้วนะครับ เมื่อกลางวันนี้ก็ตกอยู่ไปปล่อย นะลุงหว่างก็เปียก ฝนเลย เพราะว่าน้ำมันก็ลึกนะครับ ลุงหว่างก็เปียก ลุงหว่างก็ใส่ ถ้าเราใส่ต่ำเกิน เดี๋ยวลุงหว่างก็จะตันน้ำไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลุงหว่างก็จะตันน้ำไว้ก่อนนะครับลุงหว่างก็จะกั้นน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ